ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
คุณเคยถูกใครอ่อยบ้างไหมครับ สวัสดีครับพบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัวรายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน episode นี้นะฮะผมต้องแอบกระซิบถามนะฮะกับคำถามตอนต้นนะฮะเพราะว่าก็มีความกระดากอายที่จะพูดคำนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็อยากจะรู้นะฮะว่า ทุกๆคนนะฮะเคยประสบอาการที่โดนอ่อยบ้างหรือเปล่านะฮะหรือว่าจริงๆแล้วผมอยากถามอีกเหมือนกันนะฮะว่าเราเนี่ยเคยอ่อยใครบ้างไหมนะฮะซึ่งการอ่อยที่ว่านี้นะฮะอาจจะเป็นการอ่อยเพื่อวัตถุประสงค์แบบจริงจังนะฮะคืออยากที่จะคบนะฮะหรือว่าอยากที่จะสานสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคนคนนั้นนะครับซึ่งแบบนี้นะฮะผมสนับสนุนนะครับแต่ว่ามันมีการอ่อยอีกแบบนึงนะฮะซึ่ง ผมอาจจะไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการอ่อยอีกแบบนึงนั้นนะฮะเป็นการแค่อ่อยล่อเหยื่อเฉยๆนะฮะแต่ว่าไม่ได้กะที่จะสานสัมพันธ์นะฮะหรือว่าคบกับคนคนนั้นแบบจริงจัง แล้วอย่างนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นในเคสหลังแบบนี้ คนคนนั้นเนี่ยเขาอ่อยเราเพื่ออะไรนะฮะหรือว่าเราอาจจะถามตัวเองนะฮะว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเคยทำแบบนั้นเนี่ยเราทำพฤติกรรมแบบนั้นไปเพราะอะไร ถ้าเกิดว่ายังไม่แน่ใจในคำตอบนะครับวันนี้เนี่ยผมมีคำตอบนะฮะหรือว่ามีคำอธิบายมาเล่าให้ฟังถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ เรื่องราวในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องที่ผมไปอ่านมาจากแอป Blockdit นะครับโดยที่หัวข้อนะฮะเขาพูดถึงพฤติกรรมที่มีชื่อว่า bread crumbing นะฮะผมขออนุญาตสะกดให้ฟังนะฮะเผื่อใครไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ bread เนี่ยสะกดว่า B R E A D นะฮะซึ่งแปลว่าขนมปังนะครับแล้วก็ crumbing นะฮะ C R U M B I N G นะฮะอันนี้น่าจะคล้ายๆแบบพวก crumble ก็คือพวกเศษขนมปังบดๆนะฮะที่มันแบบแตกๆออกมาร่วงๆออกมานะฮะ bread crumbing เนี่ยจริงๆแล้วมันทำให้นึกถึงนิทานเรื่องฮันเซลกับเกรเทลนะครับที่ มันจะฉีกขนมปังออกมาเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะแล้วก็โรยไปตามพื้นนะครับตรงนี้นะฮะมันทำให้เห็นภาพนะฮะว่าเราเนี่ยโรยขนมปังเหมือนเราหย่อนทิชชู่นะฮะหรือว่าหย่อนผ้าเช็ดหน้าไว้นะฮะแล้วก็หวังว่าจะมีใครสักคนมาช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมนะฮะเพื่อที่เราจะได้สานสัมพันธ์นะฮะหรือว่าไปอ่อยไว้เพื่อให้มดมันมาตอมนะฮะเพื่อให้นกมันมาจิกกินนะครับซึ่งในคนของเรานะฮะในความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันก็เหมือนกันที่เราไปหยอดเอาไว้นะฮะเพื่อที่จะให้ อีกคนนึงนะฮะให้คู่กรณีของเราเนี่ยยังคงอยู่กับเรานะฮะยัง เหมือนไม่หายไปนะฮะคือค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดเพื่อที่จะเลี้ยงเอาไว้นั่นเองนะครับโดยที่สาเหตุที่คนเรามีพฤติกรรมแบบนี้นะฮะทั้งโดยอาจจะรู้ตัวหรือว่าไม่รู้ตัวก็ตามนะครับนั่นเป็นเพราะว่าเราเนี่ยรู้สึกเหงานะฮะซึ่งความเหงาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เรานะครับและโดยปกติเรามักจะคลายเหงาโดยการที่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนหรือว่าคนในครอบครัวหรือว่าคนรักของเรา แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ย มันไม่ใช่ทุกคนนะฮะที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ลึกซึ้งต่อเพื่อนหรือว่าครอบครัวแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนอีกเหมือนกันนะครับที่พร้อมจะสร้างความสัมพันธ์ที่จริงจัง ดังนั้นเพื่อที่จะมาเติมเต็มความต้องการทางสังคมของพวกเขานะฮะคนเหล่านี้นะฮะจึงหันมาใช้ความสัมพันธ์ที่ตื้นเขินกว่านะครับเป็นการทดแทนเช่นการที่เราเลือกที่จะคุยกับคนหลายๆคนในเวลาเดียวกันแต่ว่าไม่จริงจังกับใครสักคน ยังมีอีกสาเหตุหนึ่งนะฮะที่เขาบอกว่าเป็นต้นเหตุของพฤติกรรมแบบนี้นั่นก็คือความรู้สึกไม่มั่นคงหรือว่า insecure นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็เลยมักที่จะเตรียมแผนสำรองนะฮะเพราะว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์ปัจจุบันนะฮะว่าความสัมพันธ์ที่เขามีอยู่ณปัจจุบันนี้เนี่ยจะไปรอดหรือไปไม่รอดเพราะฉะนั้นเขาก็เลยหาตัวสำรองนะฮะเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกปลอดภัยนะฮะว่าถ้าวันหนึ่งนะครับถูกทิ้งนะฮะหรือว่าเป็นฝ่ายทิ้งเขานะครับก็จะได้มีใครบางคนไว้เพื่อที่จะคอยคลายเหงาในทันทีแล้วก็ยังมีคนอีกบางประเภทนะฮะที่จริงๆแล้วไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าเราทำแบบนี้ไปเพราะอะไรนะครับเราต้องการอะไรนะฮะซึ่งบางทีเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าแค่อยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทดลองไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อจะได้รู้ว่าใครดีที่สุดสำหรับเราซึ่งกรณีนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับการคบเผื่อเลือกนั่นเองนะฮะก็คือเป็น choice ไปนะครับว่าใครดีที่สุดนะครับเราก็จะเลือกคนนั้นแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็เลือกไม่ได้นะฮะแล้วมันก็คาราคาซังไปแบบนั้นเรื่อยๆเลยนะครับนี้ฟังดูนะฮะ bread crumbing เนี่ยมันก็ไม่ค่อยเป็นเรื่องดีเท่าไหร่นะฮะซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องดีจริงๆนะฮะเพราะว่ามันเนี่ยมีผลเสียนะครับเพราะว่าบางครั้งคนที่ให้ความหวังเนี่ยเขาก็ไม่รู้นะฮะว่าเขาเนี่ยกำลังสร้างความเสียหายให้กับคนอื่นมากน้อยแค่ไหน โดยที่มีงานวิจัยล่าสุดนะฮะที่ศึกษาเกี่ยวกับความพึงพอใจในชีวิต ความโดดเดี่ยว แล้วก็ความรู้สึกไร้ค่าในกลุ่มคนที่ถูก bread crumbing ก็คือโดนอ่อยนั่นเองนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้ใหญ่จำนวนกว่า 600 คนนะครับ แล้วก็มีอายุตั้งแต่ 18 ถึง 40 ปี โดยที่แบ่งเป็นชายแล้วก็หญิงจำนวนเท่าๆกัน ผลการวิจัยพบว่าคนที่โดนให้ความหวังเหล่านี้นะฮะ รู้สึกไม่มีความสุขกับชีวิต รู้สึกไม่มีค่าแล้วก็โดดเดี่ยว นั่นก็เป็นเพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขาต้องเฝ้ารออีกฝ่ายหนึ่งครับมาทักนะฮะ มาคอยที่จะให้ความหวัง แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้จริงจังด้วยนะฮะ ไม่สามารถที่จะคอมมิตนะฮะ หรือว่าไม่สามารถที่จะให้สัญญากันนะฮะ ว่าจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ก็จะเห็นนะฮะว่าพฤติกรรมนี้เนี่ยส่งผลกระทบต่อชีวิตแล้วก็จิตใจของใครบางคนอย่างมาก ดังนั้นในกรณีที่เราเป็นฝ่ายทำนิสัยมามาหายหายแบบนี้นะฮะ เราอาจลองคุยกับอีกฝ่ายให้ชัดเจนว่าเจตนาของเราเนี่ยคืออะไรนะฮะ ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายเขารับได้นะฮะ อย่างน้อยเนี่ยเขาก็จะได้รู้สถานะของตัวเองอย่างชัดเจน แล้วก็ไม่เป็นการที่จะทำลายความรู้สึกของเขาไปโดยไม่ตั้งใจ แต่ยังไงนะฮะ ก็ไม่แนะนำอยู่ดีนะฮะ สำหรับคนที่จะไป bread crumbing คนอื่นนะครับ ทีนี้นะฮะ ในกรณีที่เราเนี่ยเป็นฝ่ายที่ถูก bread crumbing นะฮะ เราจะต้องทำยังไงดีนะครับ ซึ่งมันอาจจะต้องถามตัวเองนะฮะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มีความสุขนะครับกับอาการเอาแน่เอานอนไม่ได้ของอีกฝ่ายนึงนะฮะอยากคุยก็มาคุยนะฮะมาหยอดหยอดไว้นะฮะแล้วก็หายไปนะครับเพื่อที่ให้เราเนี่ย โดนหล่อเลี้ยงนะฮะจากคำพูดที่เขามาทักทายนะครับแล้วก็เราไม่มีความสุขกับอาการแบบนี้นะฮะแล้วก็เรามั่นใจแล้วนะฮะว่าเรากำลังมองหาความสัมพันธ์แบบจริงจังอยู่เราก็ควรที่จะเลิกเดินไปหยิบเศษขนมปังที่เขาทิ้งเอาไว้นะฮะเราควรจะเลิกหยิบพวกเศษขนมแห่งความหวังที่เขาโยนมาให้นะครับแล้วก็พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมานะฮะแล้วก็บอกเขาไปตามตรงนะฮะว่าเราต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับหรือว่าถามไปเลยตรงๆนะฮะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องการอะไรกันแน่นะครับซึ่งหากได้คำตอบแล้วนะครับเราก็จะได้ตัดสินใจกับตัวเองได้ว่าเราจะทำอย่างไรต่อไปนะครับ ก็หวังว่าผู้ฟังเอาดีเข้าตัวทุกคนนะฮะจะโชคดีนะฮะไม่เป็นฝ่ายที่ถูก bread crumbing อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นหนึ่งในหลายๆคนที่ถูก bread crumbing นะครับผมเชื่อว่าณวันนี้เนี่ยอย่างน้อยเราก็รู้แนวทางนะฮะในการรับมือนะครับซึ่งเอาจริงๆผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละเนอะว่าเราเนี่ย สมมุติว่าเราถูก bread crumbing นะฮะเราก็ไม่มีความสุขหรอกนะครับซึ่งลึกๆแล้วเราก็มีคำตอบของเราอยู่ว่าเราอยากจะทำยังไงแต่ว่าบางครั้งมันอาจจะทำใจไม่ได้นะฮะมันอาจจะตัดสินใจยากนิดนึงนะฮะก็ผมมาเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะฮะสำหรับการที่จะเลือกตัดสินใจนะฮะหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ลองทำตามแนวทางที่ผมเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังไปนะครับหวังว่ามันจะช่วยให้เราสามารถที่จะจัดการชีวิตของเราได้ดีขึ้น เพื่อที่อย่างที่บอกนะฮะเราจะได้เลิกเดินตามเก็บเศษขนมปังนะฮะแล้วก็ไปที่ร้านเบเกอรี่นะฮะหรือว่าไปฝึกเรียนทำเบเกอรี่เพื่อที่จะได้กินขนมปังทั้งก้อนแบบเป็นชิ้นเป็นอันแทนดีไหมครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วย quote ดี quote โดนเขาบอกไว้ว่า Sometimes you have to accept the truth and stop wasting time on the wrong people บางครั้งนะฮะเราก็ต้องยอมรับความจริงนะฮะแล้วก็หยุดเสียเวลาไปกับคนที่ไม่ใช่ครับ
อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟัง รวมถึงกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.